ครับผม ชื่ออนุสรณ์ฤทธิลงครับตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองหกฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตสายไหมครับคือประชาชนที่เข้ามาติดต่อราชการเวลา ได้รับการทำบัตรจะเข้าไปถ่ายรูปจะต้องถอดรองเท้าเสียก่อน
คุณลุงคนนี้ครับมาทำบัตรประชาชนครับทุกอย่างก็เรียบร้อยดีฮะ <laughs> แล้วพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บอ่า
ได้บัตรใหม่แล้วโอ้โหรูปหล่อจังเลย
แม่ ชื่นชมชื่นชมพอรับบัตรเสร็จแกก็กลับเลยครับ
เอารองเท้าเอา ลุงลุง ลุงรองเท้าลุงลุงลุงรองเท้า
ไปแนบเลยเอาไม่ได้ยินอีก
ลุงลืมรองเท้า อะไรลืมรองเท้า
ตายแล้ว
อะไรลุง
อะไรครับลุง
ผมลืมรองเท้าไว้ไม่รู้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อผมเก็บไว้ให้อยู่ในตู้
ตายแล้ว
อะไรอีกครับ
อะไรลุง
ตู้ไหน
อยู่ตรงหน้านั่นแหละเปิดเลย
อ๋อเปิดเลยครับเปิดเลยครับ
ตายแล้ว
อะไรอีกแล้ว
อะไรลุง
มันต้องหลายคู่เนี่ยมันทำไมมันเยอะอย่างนี้
ก็เขาลืมไว้หลายคน
โอ้
ลุงคิดว่าของไหนของลุงล่ะลุงก็เอาไปเลย
โอ้
ตายแล้ว
อะไรลุงนี่
อะไรลุง
ผมจำไม่ได้แล้วผมคู่ไหนเนี่ย
คู่ไหนลุงคิดว่าคล้ายๆของลุงอ่ะลุงก็หยิบไปเลย
อ่าหยิบไปเลยครับลุงครับ เอาเลือกคู่ที่ดีที่สุดก็ได้ครับเอา เอออ่ะ อ่ะได้รองเท้าแล้วก็หมดเรื่องสักทีนะลุง
ตายแล้ว
ตายอะไรอีก
อะไรอีกลุง
มันเล็กไปเนี่ย
โว้ย
ลุงก็หยิบคู่ใหญ่ไปสิ
ก็คู่ใหญ่มันไม่สวยอ่ะคู่เล็กมันสวยสุด
โอ้ลุงโอ้
เออเอาเอาไปเถอะเอาลุงอย่านะครับอย่าตายแล้วนะครับอย่านะครับ
ตายแล้ว
ว้าย
อะไรอีกลุง
ไม่มี ล้อเล่น
โอ้ลุงโอ้โหตลกเหลือเกินแม่เล่นไปตลกคาเฟ่เชียว ตายแล้วโอ้เหนื่อยนะเนี่ย
ในตู้นั้นมีรองเท้ามีเป็นหลายสิบคู่ก็ไม่สามารถจะจำได้ว่ารองเท้าไหนเป็นของคุณลุงก็เลยให้คุณลุงเลือกรองเท้าเอาเองคู่ไหนก็หยิบกันเอาไป
ขอขอบคุณคุณอนุสรณ์ฤทธิรงค์เจ้าพนักงานปกครองหกฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตสายไหมเจ้าของเรื่องลืมรองเท้า